ครับสวัสดีครับ FC ครับ FC คนมากามละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยละเอียดครับผม ฮะ ครับพอดีก็ตกตอนเย็นครับลูกน้องกลับบ้านครับก็เลยไม่มี คอนเทนต์หรือว่ามีอะไรทำครับก็ขอขอบคุณครับพี่กบครับกบซาว ภัควัตร์ซาวครับจาก หวายหลึมหรือว่าอำเภอเชียงขวัญครับพรุ่งนี้เช้าครับ7 โมงเช้าครับ7 โมงเช้าเจอกันครับ รถแห่เรานะฮะคันใหญ่ครับคันเขียวครับ ครับอยู่ที่บ้านหวายหลึมนะฮะครับผม รถแห่เราก็สแปร์ ไว้รอทีมงานลูกค้าครับหรือว่า FC ครับหลายๆท่านนะฮะ ครับสามารถจองคิวเข้ามาได้ครับ มีงานแล้วก็ไปครับไม่มีเราก็ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าหนึ่งงานที่เราทำ ก็เยอะครับประมาณ20คันตอนนี้นะฮะ ครับรถเวฟร้อยเก็บงานนะฮะหลายๆคันครับผม นี่นะฮะครับครับผมเอาเดี๋ยวไปนึงลูก ครับผมเนี่ย เยอะหลายคันครับเนี่ยเราก็กำลังทำให้อยู่ครับผมซึ่งวันนี้ก็ จ้างมาไม่ครบครับน้องชายไม่มาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของพี่ชายครับอยู่ที่ หนองไผ่ครับเพชรบูรณ์ที่แรกนัดแกไว้ ว่าจะ ส่งวันนี้ยังไม่เสร็จนะพี่เดี๋ยวเก็บงานนิดหน่อยครับนี่ล้อใส่แล้วชุดสีใส่แล้วครับเนี่ย ครับเตรียมแล้วไม่ใช่ว่าใส่แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของพี่สาวครับ125ครับ ครับอะไรครับนี่ อะไรคิดดูว่าเราทำสีไว้เยอะแค่ไหนนะนี่ดูสิ ครับผม ครับระบบพักเท้าฝาเบรกสวิงอาร์มครับเนี่ย ครับ ฝาปิดสเตอร์หน้านะฮะท่อไอเสียครับ เราเก็บงานสีไว้รอครับฝาโครงฝาคลัตช์นะฮะ ครับผมเนี่ยครับโอเคเนี่ยพักเท้าโช้คหน้าครับเนี่ยตัวใหม่ตัวเก่าบ้างว่ากันไปครับ ครับผมเนี่ยโอเค ก็ทุกอย่างก็ขอขอบคุณ FC ครับที่จองเข้ามานะฮะครับผมครับท่านไหนจะจองรถก็มัดจำได้ครับ 1,000 บาท 2,000 บาทว่ากันไปครับผม ครับ บางท่านอยากจะให้ไปส่งเลยมันไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าหนึ่ง มันก็ทำตามคิวสองก็ มัดจำค่าน้ำมันไว้บ้างจะดีนะฮะขอบคุณพี่ชายครับจากหนองคายนะฮะครับผมมัดจำจอง110ไอเข้ามาอีก1คันนะฮะครับผม ครับหลายๆท่านครับผมก็จองเข้ามาครับคิวงานรถแห่เราว่างนะฮะครับตั้งแต่ครับผม
พ่อดูสิทางนั้น
ครับ โอเครถคันนี้ครับผมเนี่ยยุงตัวเล็กครับเนี่ย
เนี่ย
เจ็บเนี่ยครับ
เนี่ยเอา
โอเคครับผม
พ่อดูสิทางนั้นอ่ะ
ครับได้ครับ รถเราว่างแต่วันที่1เดือนมิถุนาว่างเยอะนะเข้ามาเลยบุญบั้งไฟหลายๆที่ครับจองเข้ามานะฮะครับผม
พ่อ
ครับ
ทางนั้นอ่ะ
ครับผมเนี่ยชุดล้อเราขึ้นไว้รอครับล้อทองครับผม ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นล้อ แดงครับผมแล้วก็รถหลายคันครับ ครับบางครั้งก็ งุนงิดกับงานไม่พอครับต้องมาไล่ตอบคำถามตอบคอมเมนต์ลูกค้านะเนี่ย โอเคอะไรเราก็เยอะครับสั่งได้เลยนะฮะครับสำหรับรถ เวฟร้อยใช้งานครับให้ลูกหลานขี่ไปโรงเรียนนะฮะ ครับเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับหลายๆที่ครับนี่ ครับเราที่เราเหลือตอนนี้ที่เรายังไม่เดินงานมากก็รอรับเล่มคู่มือครับ ตอนนี้อาจจะหลงจะลืมว่าคันไหนเป็นคันไหนครับของใครบ้างนะฮะ ครับก็สามารถสั่งได้ครับสั่งสีได้นะตัวนี้สีม่วงครับผม สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินครับผมสีดำน้ำเงินครับสีน้ำเงินล้วนครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นสีดำล้วนนะฮะครับผม ครับตัวนี้สีแดงแก้วครับสีแดงแก้วนี้ได้เป็นของ น้าครับผมอยู่ที่กทมซื้อให้หลานครับแล้วก็มาดามจากปานบุรีครับผมในหลายเจ้าครับสั่งเข้ามานะฮะ ขอบคุณมากเลยนะฮะครับผมเดี๋ยวเราจัดแจงให้ครับครับผมรอเล่มคู่มือเหมือนเดิมนะฮะหลายๆท่านหลายๆคันครับผมขอขอบคุณมากมายครับที่จองเข้ามาแล้วก็คิวงานเข้ามาครับ ตามที่บอกครับพรุ่งนี้ครับขอบคุณพี่กบภัควัตร์ซาวนะโยนงานให้มาให้นะฮะขอบคุณครับผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ FC ครับ